หอมนะฮะหอมหวานแล้วก็เค็มอ่อนๆนะฮะนิดหน่อย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงนะครับผมมาพบกับผมเช่นเคยครับกับกรกังฟูนะฮะวันนี้ก็จะมาทำกับข้าวกันอีกแล้วนะฮะและกับข้าวที่ผมจะต้องทำในวันนี้ทำกันมืดหน่อยเพราะว่าถ้าไม่ทำนี้เน่าแน่นะฮะนั่นก็คือหอยนะครับเป็นหอยลายแม่ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะพอดีผมไปเดินที่แมคโครก็ไปเจออะไรนะจังจะโหรมนะจะโหรมเครื่องแกงรสดีนะจะโหรมนั้นน้ำพริกเผาอะไรสักอย่างเลยผมก็ไม่รู้ยังไม่ได้อ่านอะไรแต่ว่าน่าจะเป็นน้ำพริกเผากับเครื่องแกงผสมกันเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้วันนี้เราจะมาผัดหอยลายกันครับผมนะฮะโอเคครับเพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปผัดหอยลายกันเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ติดแก๊สแล้วนะฮะนี่ก็มันจะต้องลงอะไรอ่ะผมก็ทำไม่เป็นเนาะก็มั่วๆเอาในสไตล์ของผมแล้วกันเอานะขอมันกินได้วันนี้น้ำมันพืชหน่อยแล้วกันใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับน้อยไปว่าพอแล้วมั้งอย่าใส่เยอะเลยดีกว่าเนาะโอเคจากนั้นนะฮะก็เขาต้องใส่อะไรก่อนนะใส่หอยก่อนเหรอถ้าใส่หอยก่อนผมก็ต้องล้างล้างหอยโอเคนะตอนนี้เพื่อนๆรอน้ำมันเดือดก่อนใส่เครื่องแกงก่อนมั้งหรือใส่ไปพร้อมกันไม่รู้ช่างเถอะผมใส่หอยก่อนแล้วเดี๋ยวผมผ่อนเอ้ยผมใส่เครื่องแกงก่อนดีกว่าเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะปาดเครื่องแกงก่อนผมจะชุบนี่เทเครื่องแกงลงไปเนี่ยไม่รู้เพื่อนๆจะบังกล้องแบบไม่รู้นะเนี่ยผมจะเทลงไปประมาณนี้แต่หอยมันเยอะนะเอาใส่ไปอีกหน่อยแล้วกันไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่านี่โอเค ผมใส่ไปประมาณนี้เครื่องแกงผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงเพราะไม่เคยใช้เครื่องแกงตัวนี้อ่ะทัพพีมา รู้สึกว่าเขาก็เป็นน้ำพริกเผาอยู่แล้วล่ะนะจากนั้นเดี๋ยวผมเบาเบาแก๊สหน่อย ผมจะตามหอยลงไปเลยนะเพื่อนๆคือเราต้องทำกินนะถ้าไม่ทำกินนี่จบเพราะว่าหอยซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เดี๋ยวมันจะเน่าเสียซะ ต้องมาผัดซะ แก๊สแบบ ลมแรงมากขนาดปิดประตูลมยังดันอีกเนี่ย โอ้โหลมแรงจริงๆ นะฮะ ผมว่าถ้าไม่กินนี่เรียบร้อยแน่นะฮะ โอเค หลังจากเราเอาหอยลายลงไปแล้ว นี้ผมก็จะผัดดูนะครับ ไม่อยากเอากล้อง ทางนี้เลยนะเดี๋ยวย้ายกล้องดีกว่าเพราะว่ามันเกะกะโอเคนะครับ โอเคนะครับผมย้ายกล้องนิดอ่ามือไปทางโน้นอีกแล้ว <laughs> ผมย้ายกล้องนะฮะเพราะว่า มือมันไปบัง มือบังกล้อง นะฮะเพื่อนๆจะมองไม่เห็นกันนะครับ หอยลายตัวโตนะฮะ ตัวโตมาก นะ โอเคนะ อีกหน่อย ผมจะลองมาชิมดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนนะฮะก็จะมาชิมดูว่า มันมีความหวานหรือเปล่าเครื่องแกงเป็นยังไงเนาะความหวานมันมีหรือเปล่า หอยลายลูกใหญ่มากนะเพื่อนๆ ใหญ่จริงๆ แก๊สก็จะหมดแล้วรอดหรือเปล่าไม่รู้ โอเคนะฮะ ผมจะใส่ผักลงไปเยอะหน่อยนะทั้งต้นหอมนะ โหระพา แล้วก็ ใบยี่หร่าผมใส่สามชนิดผักเลยนะครับใบยี่หร่าไม่กี่ก้านแต่ว่า นะใส่ลงไปทั้งหมดสามชนิดผัก นี่นะ ชอบกินผัก นี่นะฮะ อืมส่งกลิ่นหอมมานะ มีใบมะกรูดลงมาหนึ่งใบด้วย <laughs> คือผมจะเก็บผักไว้ในตู้เย็นนะฮะ แล้วก็ผ้าอ้อมห่อไว้ผ้าอ้อมลูกห่อไว้นะก็รวมผักหลายผักอยู่นะฮะมันก็เลยมีใบไอ้นี่ติดมาด้วยใบมะกรูด ผมต้องการให้มันสุกกว่านี้อีกหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมชิมน้ำแกงก่อนว่าเป็นยังไง เนาะ ชิมน้ำแกงก่อนว่าเป็นยังไง ผมต้องใส่น้ำปลาหน่อยนะฮะ เอาละ ผมจะใส่น้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่งนะฮะจริงๆมันได้แล้วล่ะถ้าว่าคนหลายคนทั่วไปเขากินมันก็โอเคแล้วนะผมใส่น้ำปลาไปนิดเดียวนะไม่ใส่เยอะ โอ้ยน้ำตาลผมอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ น้ำตาลผมหายอ่ะ ผมหาขวดน้ำตาลไม่เจอขวดน้ำตาลอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เจอแล้ว ผมลืมหยิบน้ำตาลมาเพื่อนๆนี่ฮะ ผมจะ น้ำตาลใส่นะ หนึ่งช้อนเนาะนี่ อ่ะ ลองดูสิ เป็ดว่าจะเป็นอย่างไรมั่ง เอ่อ ตามตามด้วย ผมลืมไปเนาะ อ๋อนี่อยู่นี่นะฮะผมมีผงชูรสหน่อยหนึ่งด้วยนะอัดไปเลย อย่าเยอะมาก โอเคพอละ <laughs> น่ากลัว นี่นะฮะ มาดูกันสิ ว่ามันจะเป็นอย่างไร กลิ่นหอมมากตอนนี้นะ ผมผัดน้ำคลุกคลิกนะ อืม อ่ะผมว่าได้แล้วล่ะ อ่ะแต่ผมชิมอีกหนึ่งครั้ง เนี่ยผมผัดน้ำกุกกิกมากนะ อือหือ พระเจ้าพระคุณลุนช่อง เอาแล้ว หอมนะฮะหอมหวานแล้วก็เค็มอ่อนๆนะฮะนิดหน่อย รสชาติกำลังดีนะครับผมนี่นะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ทำกันกลางคืนเนาะโอเควันนี้เรามาลากันที่กระทะนี่แหละครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะเราก็คงจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจผลิตคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนชมเรื่อยๆนะครับแล้วก็คอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่าคลิปต่อไปผมจะมาทำอะไรเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะสำหรับวันนี้เราก็คงลากันไปเพียงแค่นี้ไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ